ผมแข่งงานซูซูกิ Super Moto สองปี ประมาณสามปี จนบริษัทคาวาเข้ามา support จัดเป็นรุ่นของตัวเองคือรุ่นดีเดเกอร์
อ่า
อ่าประมาณสามปีที่ผมจะต้องเอารถซื้อศูนย์มือหนึ่งอ่ะ
อ่า
เออไปลุยกับรถนำเข้าอ่ะประมาณสามปีครับกว่าจะมีรุ่นของตัวเองที่ทำการแข่งขันแบบตรงรุ่นเลย
อ่า
แล้วก็ลำบากช่วงนั้นชีวิตรันทดสุดๆก็
สิบกว่า
สนามแข่งซีคอนยังอยู่ก็ลองคิดผมว่าเกือบยี่ด้วยซ้ำ <laughs> เกือบยี่อะซีคอนทั้งหลังอ่ะลานจอดรถทั้งตลาดทั้งหลังเป็นสนามแข่งอ่ะลองคิดดูอ่ะนานไม่นานอ่ะ
อ่าอ่า เกือบยี่เออว่ะเออ
แล้วตอนนั้นคนกลุ่มพี่มีค่อนข้างเยอะไหม
เฮ้ยศูนย์ ศูนย์แปด
เออเก่า
หรือศูนย์เจ็ดเนี่ยประมาณนี้ครับ
เออ
ครับศูนย์แปดหรือศูนย์เจ็ดอ่ะแล้วตอนนี้สองพันเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ่ะสิบเกือบสิบปี
เออนักแข่งตอนนั้น
เออ
ยี่สิบปีตอนตอนนั้นนักแข่งในกลุ่มของ Super Moto ถ้าถ้าเป็นตัวหลักๆเลยก็ใครอะอย่างพวกพี่บ๊วย
โอ้พี่บ๊วยจะเป็นยุคแรกยุคแรกเลยที่ที่เขานำรถสูตรเข้ามาแล้วก็จับกลุ่มกันแล้วก็เริ่มทำการแข่งขันครับก็จะมี
จุกตอก อ่า ครับ แมท
บ๊วยบังฮิม
อ่า
อะไรเงี้ยครับอ่าอ่าใช่ใช่เบนจามินฟอร์ดอ่าอะไรเงี้ยหัวหัว
แมทพัฒสันก็มาแจมบ้าง อ่าครับ แต่พวกนั้นก็คือรถสูตรรถรถแข่งแท้แท้
ครับ คือรถนำเข้ามาเลยอ่า
อ่า ในขณะที่คุณเนี่ยเป็นรถตลาด
production อ่าเข้าไปสู้กับเขาโดยที่มันยิงมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
เออ ครับ ฮะ
ครับจริงๆเขาไม่ใช่คู่แข่งผมหรอกเพราะว่าผมไปเทียบกับ top
อ่า
สุดในรุ่นของผมเขาก็จะแบ่งคลาสซีซีมามาให้เจออย่างเช่นดีเดเกอร์มันก็จะมีตัวนำเข้ากับตัวผลิตในประเทศตัวนำเข้าก็จะเป็นตัวคาบูเลเตอร์ครับด้วยแรงม้ามันเยอะกว่าอยู่แล้วครับแต่ถ้าตัวขายในไทยมันโดน
อ่า
drop ด้วยไอ้ยูโร
อ่า
อะไรโอ้โหหลายอย่างครับเอาพูดง่ายๆเอา
ฮะ
top speed วิ่งได้ร้อยยี่สิบ
อ่าอ่า
แต่รถนำเข้าวิ่งร้อยสี่อ่ะ
อ่า
คุณคิดเอาแค่นี้
เออ
เสื้อแข่งรวมกัน
<laughs> ใช่อ่าบางบางบางงานสมมติอย่างถ้ารายการแข่งซีคอนเนี่ยผมจะโดนไปแบกสี่ร้อยซีซีด้วย
อ่า
เพราะว่ารถจำนวนรถซีซีสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันน้อยมากจะมีตกประมาณห้าคันคือมันไม่ถึงเกณฑ์ในการจัดการแข่งขันการจัดเกณฑ์ในการแข่งขันมันเจ็ดคันสมมติถ้ารถไม่ถึงการแข่งขันเนี่ยเขาจะปัดสองห้าศูนย์ไปขี่กับสี่ร้อยทันที
อ่าจับรวมซะเลย
นี่คือแม่งนรกแตกเลยสมัยก่อนก็ประมาณสามปีนั่นแหละก็ค่ายคาวาซากิเข้ามาจัดการแข่งขันเองคือจัดตรงรุ่นเลยคือดีเลเกอร์สองห้าศูนย์อ่านั่นแหละก็คือตรงรุ่นแล้ว
ครับ
ตรงรุ่นตรงดีซีครับผมคราวนี้ก็จะหลังจากนั้นก็จะแบ่งคลาสอีกมาเป็น pro กับมือใหม่
อ่า
อ่าหรือว่า standard กับ modified นั่นเองอะไรเงี้ยก็จะแบ่งคลาสไปอีกเป็นสองรุ่นพอถัดมาจากเอ่องานคาวาซากิคราวนี้ก็มันจะเป็นงานจัดเหมือนเอกชนจัดกันเองใช่ไหมเป็นอีเวนต์จัดกันเองคราวนี้ก็จะซอยไปอีก
อ่าอ่า อ่า
อ้าวพวกรถสูตรบอกไม่มีงานแข่ง
อ่า
อ่าก็เราก็จัดรุ่นรถสูตรรวมแบบรถ production ก็จะเป็นสองอย่างนะหัวหลักๆคือรถนอกกับรถใน
อ่า
คราวนี้ก็จะซอยไปอีกรถนอกก็จะแบ่งซีซีแยกมาอีก รถในก็จะแบ่งแยกซีซีไปอีกอะไรใช่ครับก็ส่วนมากจะแบ่งเรื่องชัดเจนแล้วเรื่องเกรดนักแข่งเรื่องซีซีรถ เรื่องรถนำเข้ารถผลิตในประเทศเราก็จะแบ่งคลาสชัดเจนเลยนอกเสียจากจำนวนผู้แข่งขันมันน้อยเราก็อาจจะปัดไปรวมไปขี่กันบางรุ่นที่มันจำนวนน้อยจริงๆเช่นเข้ามากันสองท่านอาจจะปัดไปแจมกับรุ่นนั้นรุ่นนี้ครับแต่การแจกรางวัลหรือแจกถ้วยเนี่ยเราเราเราก็จะแยกแจกรุ่นอยู่แล้วแต่ในการแข่งเนี่ยเราอาจจะขอรวมเพื่อที่ให้มันรถมันจำนวนในสนามมันดูเยอะไม่ใช่ว่าเราปล่อยสองคันแล้วเสียเวลาไปยี่สิบนาทีฟรี
อ่า
ครับคนดูก็จะ เขาเรียกว่าก่อยไปด้วย เยอะก็คือเปิดให้เขาเรียกว่า user ใหม่ๆเนี่ยได้เข้ามาทำการขับขับแข่งได้มาเปิดอะไรโลกใหม่อะไรเงี้ยเยอะได้เยอะกว่าสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลยเอาแค่ซื้อรถยังลำบากเลยเอาจริงๆไหม
อ่า
เมื่อสิบกว่าปีแล้วคุณจะซื้อรถ motard นำเข้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อะมันยากมากถ้าคุณไม่ใช่วงในลึกๆจริงๆอ่ะคุณทำไม่ได้
อ่าอ่า
เอาแค่ซุปเปอร์โฟงซื้อกันยากเลยถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
เออสมัยก่อนอ่ะถ้า motard ที่เขาเรียกว่าแนะนำกันได้นะมันก็จะมีแค่สองค่ายก็คือคาวากับยามาฮ่านะครับคาวาก็จะเป็นตระกูล เค แอล เอ็กซ์ นะครับดีดักเกอร์ส่วน Honda จะเป็น ซี ไอ เอฟ นะครับก็สองค่ายนี้ก็มี product ของตัวเองอยู่แล้วราคาใกล้เคียงกันคุณภาพใกล้เคียงกันอยู่ที่ใครเขาเรียกว่า อินค่ายไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองส่วนรุ่นการแข่งขันรวมกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นรถในผลิตในประเทศ ซี ซี เท่ากันครับผมการ modify ไม่ต่างกันมากครับแล้วก็เป็นอะไรที่เปิดรับในส่วนของ user ใหม่ๆเข้ามาเริ่มต้นได้เพราะว่ามีรุ่นรองรับเลยทั้งมือใหม่และมืออาชีพเอ่ออันนี้ฟันธงให้เลยครับ อย่าเอารถอย่างอื่นมาแปลงผมไม่ได้อินกับค่ายรถนะครับแต่เขาเรียกว่ามันไม่คุ้มค่าทำไปทำมาเลยครับราคาเลย
อ่า
นะครับเล่นสองตัวนี้จบกว่า
ครับ
ง่ายสุดคืออะไรนะครับซื้อรถสองตัวนี้ เปลี่ยนล้อขี่ได้เลย
อ่า
จบเลยครับเปลี่ยนวงล้อกับเปลี่ยนยางขี่ได้แล้ว ท่อเธอไม่ต้อง
อ่า
ฝึกกันก่อนค่อยๆเก็บเวลคุณก็สามารถทำการแข่งขันกับพี่ๆที่เขาแข่งมาก่อนได้เลยครับทันทีดีกว่าไปนำรถเอ่อรถนอกหรือรถ ต่างประเทศที่เป็นค่ายอ่ะค่ายจีนแล้วกัน
อ่า
มาแปลงผมว่ามันไม่ work เพราะว่าความเสียหายกับการดัดแปลงอ่ะมันมันจะเสียมูลค่าคือเสียเงินในกระเป๋าคุณอ่ะแปลมามันจะได้รถแท้ๆปรับแต่งเหรอปรับแต่งผมว่าอยู่ตามสำนักแต่งมากกว่านะครับเพราะแต่ละคนก็มีเพื่อนทำร้านนี้มีพวกทำร้านนั้นผมว่าอันนั้นอยู่ที่ความพึงพอใจ รักที่ไหนศรัทธาที่ไหนเข้าที่นั่น ครับผมจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับรอฝีมือถึงครับเพราะว่าถ้าคุณเป็น user ใหม่คุณก็ลงมือใหม่ นะครับเพราะว่าคุณขี่ได้เท่านั้นคุณจะไปลงโปรถามว่าลงโปรได้ไหมลงโปรได้แต่มันอาจจะเกิดความอันตรายกับคุณแล้วก็เขาเรียกว่ากำลังใจมันจะหายไปเช่นรถมีสิบคันคุณไปเข้าที่สิบ คุณจะท้อเอาครับเพราะนั้นก็เขาเรียกว่าขึ้นตามบันไดทีละก้าวครับผมแต่ถามว่าก้าวกระโดดได้ไหมได้ ก้าวกระโดดได้อยู่แล้วถ้าคุณมีความพยายามและความตั้งใจนะครับคุณก้าวกระโดดได้อยู่แล้วสบายๆครับ
ทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับอดีตนักแข่ง Super Moto เบอร์ต้นๆเบอร์แรกๆของเมืองไทยนะครับผมอยู่กับอีแป๊บช็อป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แป๊บแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับผมรัฐวิจิตรวงศาครับ หรือว่าชื่อเล่น nickname ในวงการก็คือ อีแป๊บครับ
ครับผมอีแป๊บเนี่ยถ้าถ้าพวกเราเคยติดตามเรื่องงานแข่งต่างๆย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
เป็นคนแรกๆเลยที่แข่งรถเรียกว่าอะไร Super Moto
ครับ
Motard
ใช่ครับที่ใช้เอารถเขาเรียกว่า
เรียกอะไรก็ได้ใช่ไหม
production ผลิตในประเทศ
ครับ
มาแข่งขันเป็นยุคแรกครับ
ครับ ฮะ
ครับผม
คือตอนตอนนั้นจริงๆแล้ว motard บ้านเราก็ยังไม่ค่อยได้ไม่ได้เยอะแยะอะไร
ใช่ครับไม่ไม่เยอะจริงแต่ก็มีกลุ่มก้อนอยู่ครับเพราะว่าสมัยก่อนก็ถ้าย้อนไปก็คือหลังซีคอน
ฮะ ครับ อ่าสนามบี
อ่าจะมีงานแข่งเลย motard เฉพาะเลยครับ
อาร์ซีเนาะใช่ใช่ ครับ
ครับผม
ตอนนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถรถ production รถที่มีขายในบ้านเราเนี่ยเอามาปรับแต่ง
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะ ถ้ายุคนั้นจะเป็นรถนำเข้าหมดเลยใช่ครับ
ฮะ อ๋อเหรอ
มีผมคนเดียวที่ใช้รถ production
อ๋อ เซียดีสเกอร์
ถูกต้อง
อ๋อนอกนั้นเขาใช้รถแข่งเลยครับ
ใช่ใช้รถแข่งเลย
แล้วคุณเอารถ production ไปทำไปสู้เขาครับแต่ก็ถือว่าตอนนั้นผลงานก็ติดอันดับอยู่
ไปแบกเขาอ่า ก็ได้รองแชมป์ครับปีแรกเลยเข้าไปปุ๊บได้รองแชมป์เลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นคนแรกๆเลยที่เล่นกับ
ครับ
Super Moto หรือรถ
ครับผม
motard มา
ครับ
เวลาผ่านไปวงการมันเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องเกี่ยวกับรถ motard
ก็ผมว่าเป็นในทางที่ที่ดีครับครับส่วนผมก็ก้าวก้าวเดินไปเรื่อยๆด้วยรถ
ครับ
ในระดับเอ่อรถ production
ฮะ
นะครับ ก็ได้มาหลายแชมป์อยู่ครับได้แชมป์หลายงานหลายสมัยครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา
ครับ ครับ
ตามมากันอีกหลายหลายหลาย gen ครับรวมไปถึงการจัดการแข่งขันที่ตัวผมเองก็จัดการแข่งขันด้วย
ฮะ ครับ
แล้วก็อีกหลาย ๆ งานที่เข้าไปมีส่วนร่วมเรื่องของกฎกติกา
ฮะ
แล้วก็การวางลายการอะไรเงี้ยครับครับผม
ครับผม ปัจจุบันในเรื่องของรถ motard มันมีการจัดแข่งอยู่ กี่รายการกี่รุ่นอะไรยังไงครับ
เออสองสามปีที่ผ่านมาค่อนค่อนข้างจะได้รับความนิยมครับ ก็จะมีประมาณ
ครับ
สามสี่ รายการ
ฮะ
สอง รายการแน่ ๆ ที่เอ่อมีคะแนนเก็บสะสมชิงแชมป์ประจำปีก็คือ
ครับ
หนึ่ง ก็คือรายการ Superbike Max
อ่า
ครับจัดที่สนามพีระเซอร์กิตสามสนามคะแนนเก็บประจำปีครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็งานที่ สอง ก็จะเป็นงานสายแบนครับ ก็จะแข่งที่แก่งกระจาน
ฮะ ครับ
สามสนามชิงแชมป์ประจำปีเหมือนกันครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็จะมีงานนี้อ่าหยีครับผมก็จะเป็นอาจจะปีละครั้งหรือปีละสองครั้งต้นปีท้ายปีอะไรเงี้ยครับครับผม
ฮะ ครับ ครับผม ก็ถือว่ารายการแข่งขันและรุ่นการแข่งขันก็มีมีรองรับเยอะพอสมควร
ใช่ครับรองรับเยอะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วประชากรนักแข่งในสาย motard ปัจจุบันมีมากน้อยแค่ไหนจากอดีต้
ครับ โอ ผมว่าช่วงนี้ก็ค่อยๆทยอยมา มันมันมันเป็นทีละ gen มาเรื่อยๆครับ
ครับ
สมมติว่ายุคแรกมาเขาตัน
ฮะ
อ่าเขาก็จะเหมือนจะเลิกนะครับก็จะมีเด็กยุคใหม่ขึ้นมา
ฮะ
แต่ช่วงที่ใครยุคนั้น peak เนี่ย
ฮะ
หน้าใหม่จะเข้าค่อนข้างยาก เพราะว่าจำนวนรถมันน้อย
อ๋อ
คือเข้ามาเจอโปรเลย
ครับ อา
มันก็เลย เขาเรียกว่าขยับยาก
ครับอาครับ
อ่าขยับยาก ครับมายุคนี้ก็เริ่มเริ่มมี gen ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่า
ฮะ
เออเขาเรียกว่างานแข่งเริ่มเปิดรองรับไม่ไม่ไม่โหดร้ายเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม แล้วก็มีการแบ่งรุ่นแบ่งแบ่งอะไรให้มันมันแข่งกันได้
อ่าเขาค่อนข้างจะชัดเจนกว่าเมื่อก่อนครับครับผม
ครับ แล้วในเรื่องเรื่องของรถแข่งอย่างที่ปั๊บบอกว่ายุคแรกๆส่วนใหญ่ใช้รถแข่งที่เป็น motard แท้ๆเลย
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันล่ะครับรถแข่ง
ปัจจุบันส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถ production ก็คือรถผลิตในประเทศ
ครับ
อย่างเช่นสองค่ายใหญ่ๆที่ผลิตรถวิบาก
ฮะ ฮะ อ่า
อ่าก็จะมีสองค่ายใหญ่ก็จะนำรถเจ้าวิบากหรือ Enduro เนี่ยมาเปลี่ยนล้อเป็นล้อทางเรียบ
ครับ
อ่าเพื่อทำการแข่งขันในส่วนของเอ่อรถ งานแข่งใน Super Moto
ครับ
ครับผม
ครับเอาอย่างนี้เพื่อนๆถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยสนไม่ได้เคยติดตามในเรื่องของรถ motard หรือ Super Moto เลยปั๊บอธิบายชัดๆเลยมันคือรถประเภทอะไร
ครับ มันคือถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือรถวิบาก
อ่า
เอามาใส่ล้อทางเรียบ
ครับ
ครับผมแต่จะถามว่ารถ motard แท้ๆมีไหมมีแต่มันผลิตเป็นเหมือน
ฮะ ครับ
Limited Edition สำหรับค่ายนั้นๆ
อืม ครับ
เช่นอย่างเช่น เค ที เอ็ม ก็จะใช้รหัส Husqvarna ก็จะใช้รหัส เอส เอ็ม
อ่า
ก็คือ Super Moto
ครับ
ก็คือเกิดมาจากโรงงานเป็นล้อทางเรียบเลย
ฮะ
ครับ
ครับ
แต่ด้วยราคามันรุนแรงมาก
อืม ครับ
ครับผมส่วนมากคนทั่วไปก็เลยนำรถวิบาก
ฮะ
หรือรถสูตร
ครับ
นำมาเปลี่ยนล้อจากล้อหนามล้อวิบากมาเป็นล้อทางเรียบ
ครับ
ครับผม
อันนั้นก็คือจุดที่ต้องทำใหญ่ๆแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียด
เยอะครับเยอะเยอะมีระบบเบรกมีจานดิสมีปั๊มเบรกหน้าปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกหลัง
เยอะกว่านั้นครับ ฮะ ครับ
เยอะครับ
ฮะ
เยอะครับ
คือรายละเอียดในการปรับแต่งเพื่อให้มันขี่ในสนามทางเรียบ่ได้เนี่ยต้องต้องอีกค่อนข้างเยอะ
ใช ใช่ไหม อ่าใช่เยอะครับเยอะครับ
ครับ อย่างปัจจุบันรถที่ที่ทำแข่งก็มี
ครับ
ซี อาร์ เอฟ
ครับ
ดี แท็กเกอร์อะไรประมาณนี้
ครับ อ่าเค
นะฮะ
แอล เอ็กซ์ อะไรเงี้ยครับจริงๆจริงๆเราไม่เราไม่
ครับ ครับผม
ไม่ได้ระบุว่ารหัส
อ่า
จะต้องเป็น motard แต่เกิดก็ได้ครับใช่ครับอย่าง
ครับ อ่าอ่า
เค แอล เอ็กซ์ เป็นวิบาก
ใช่ครับ
อ่า ซี เอฟ เป็นวิบาก
ใช่
ครับ
อ่า
มีแค่เฉพาะ D-Tracker ที่เป็น motard มาแต่เกิดครับผม
ครับ อ่าอ่าอ่าก็สามารถมาปรับแต่งเพื่อวิ่งบนอย่างอย่างอย่างจริงๆแล้วในต่างประเทศ
ครับ ได้เลย ครับ
track เขาจะเป็นทางเรียบเหมือนเราอย่างนี้ไหมหรือว่ามีเนิน
ในในต่างประเทศก็จะมีเขาเรียกว่าหลายๆรูปแบบ
ฮะ
อย่างโซนอิตาลีโซนนู้นโซนยุโรปโซนอะไรก็แล้วแล้วแต่เขาความนิยมแล้วก็แล้วแต่ภูมิประเทศ
ครับ ฮะ
อย่างบางประเทศก็จะเป็นถนนปูน
ฮะ
บางประเทศเป็นเป็น half
ครับ
เป็นปูนห้าสิบดินห้าสิบ
ฮะ
บางประเทศเป็น advance หรือว่าขี่ในสนามแข่งของทางเรียบเลย
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ครับ
อืม
บางงานจัดในเมืองก็มีครับวิ่งบนตัวหนอนถนนทางเดิน
ครับ อา ครับ
อ่าก็มีครับครับ
อาอาๆ ซึ่งในในอนาคตคิดว่าบ้านเราอาจจะมีพัฒนาการไปอย่างนั้นไหมในรูปแบบของการแข่งขัน
โอ้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าบ้านเราเขาเรียกว่าการใช้พื้นที่การใช้กฎหมายมัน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 ไปยุ่งยากแล้วก็มันค่อนข้างขออนุญาตยากครับถ้าไปใช้พื้นที่สาธารณะ
ครับ อา ครับ ฮะ
อย่างเช่นพื้นที่เอ่อสวนสาธารณะ
ครับ
ยากครับเพราะว่ามันมีเรื่องของระบบมลพิษแล้วก็เสียง
ฮะ อา
ควัน
อืมครับตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็จะยังอยู่ใน
ยากครับ
circuit ซะเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ใช่อยู่ในสนามเป็นส่วนใหญ่ครับ
อย่างวันนี้ที่เรามาเจออ่ากับแป๊บนี่คือในรายการแข่ง
ครับผม
นะครับวันนี้สมาชิกทีมทีมแข่งที่ดูแลประมาณกี่คันครับที่มาวันนี้
ครับ เอ่อวันนี้ที่มาซ้อมก็ประมาณประมาณสิบครับ
ครับผม
ครับพรุ่งนี้น่าจะทยอยมาก็อีกประมาณอีกเท่าครับ
ครับผม
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีตัวเด็ดๆอีกแนะนำอีกเยอะแยะเลยแล้วเรื่องรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการปรับแต่งหรือต่างๆเดี๋ยวใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวเราไปขอความรู้จากแป๊บนะครับในเรื่องของการตกแต่ง
ได้ขอรับ
ว่ารถ motard มันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการตกแต่งรถ motard นะครับเดี๋ยวติดตามมอเตอร์ไซค์ไว้เดี๋ยวจะพาไปคุยกับเกจิเรื่อง motard นะครับครับแป๊บอย่างคันนี้ที่อยู่ข้างหน้าคันนี้เป็น
ครับผม คันนี้เป็น ซี อาร์ เอฟ ครับ อาร์ แอล สี่ห้าศูนย์
ครับ
ครับผมเป็นรถนำเข้าทั้งคันแต่ขายจดทะเบียนในไทย
ฮะ ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือ Honda เราเนี่ยเรามาขายแต่เป็นตัวสเปคสูงเลยครับผม
ใช่ ใช่ครับเป็นตัวสเปคสูงเลย
คันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
ใช่ คันนี้เปลี่ยนล้อเป็นยางครับผม
ครับผม ฮะ
คันนี้
คันนี้นี่สเปคแข่งนะ
ใช่ครับ
คันนี้
คันนี้เป็นรถ production ครับเป็นตระกูลคาวาซากินะครับคันนี้เป็นดีเกอร์สองห้าศูนย์ครับอันนี้เป็นเป็นก็เป็น
ครับ ฮะ ครับ
motard แท้คือเป็นล้อทางเรียบมาเลย
ครับผมแต่ว่าในการที่จะมาลงแข่ง
ครับผมก็ทำการดัดแปลงเปลี่ยนหน้ากงหน้ากากอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับผมก็ต้องมาปรับอีก
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ก็อย่างอย่างคันนี้ลงรุ่นอะไรฮะ
อันนี้ลงรุ่น production มือใหม่ครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับถัดมาคันนี้
ถัดมาคันนี้ ซี อาร์ เอฟ แอล
ครับ
ครับผม
เออ
L นี่ก็คือเอ่อ Enduro นั่นแหละ
อ่า
อ่าคันนี้มาเป็นล้อล้อหนาม
ครับ
ครับผมทำการเปลี่ยนล้อ
ครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็มาทำการแข่งขันสนามนี้เป็นสนามแรกครับของ
ครับ
ของคันนี้เลย
อ่า
ครับผม
ครับผมถัดมา
ต่อมาอันนี้เป็น ซี อาร์ เอฟ ไอ้คันนี้สอง ห้าหรือสาม M อ่ะคันนี้เป็น
รหัส M
M แท้หายากนะตอนนี้นะใช่แต่ถ้าคันนี้บอกว่า M แปลว่ารถแท้หาดูยาก
รหัส M คือล้อทางล้อกลมนะอ่า ครับ ครับ
แต่ก็ไม่แท้หรอกเพราะว่าล้อมันเปลี่ยนแล้ว
ครับแต่ยังไงก็ต้องมาเปลี่ยนล้ออยู่ดี
เออ อันนี้อันนี้คือเขา
นะ
up size up size ล้อครับพอล้อมันให้มาก็เป็น
อ๋อครับ
motard จริงแต่หน้าแคบ
ฮะ ครับ
ครับผมแต่จริงๆอะผมว่าดีอยู่แล้ว
อ่านี่แหละ เดิมนะ
เออมันรักหล่อก็
อ่า
ลำบากหน่อย
มันมันแล้วแต่สไตล์เอาว่าเพื่อนที่สนใจรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวจะไปเจาะลึกๆว่าแต่ละคันมันทำอะไรยังไงบ้างอย่างคันนี้
ครับ คันนี้ ซี อาร์ เอฟ สามร้อยป่ะคันนี้สามร้อยรถผีครับ
ครับ อ่า
ครับผมคนขับผีครับรถก็ผีนะ
อ่า แต่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูผลงานในสนามว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างมาคันนี้แปลกตาเลย
ครับผม คันนี้หาดูยากครับฮัสควาน่าเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดร้อยซีซีครับผมน่าจะเป็น
ครับ ฮะ ครับ
top สุดของรถวิบากที่เป็นล้อทางเรียบมาแต่เกิดแล้วก็ซีซีเยอะที่สุด
ฮะ ครับแล้วเจ้าของเอามาทำเป็น
ครับผม
motard
จริงๆมันมันมันเกิดมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ใช่ครับมันเป็นมัน
มันเป็น motard อยู่แล้วอ๋อมันเป็นอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อมันรถแข่ง motard ตั้งแต่เกิด
จริงๆมันไม่ผมว่าฮัสวาน่าสร้างตัวนี้มาเพื่อให้กับคนที่ชื่นชอบรถวิทรงวิบาก
ครับ
แล้วอยากเดินทาง
อ๋อ
เดินทางถนนดำ
ครับ
อันนี้อย่างนี้จะพูดถนนดำถนนหลวงเขาเลยใส่ล้อทางเรียบมาให้แล้วก็ให้ซีซีที่เยอะขึ้นเพื่อที่จะเดินทางไกลได้
อ่าอ่าครับครับอ่าอ่า อ๋ออ๋อ ครับ แบบนั้นก็ได้อ๋อ
อ่า
ครับ
มันก็เลยเกิดมาเป็นเจ้าตัวนี้เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ครับผมอืม
ครับผม
ครับผมก็
ตัวนี้หาดูยาก
ครับ
ครับแล้วก็ปีนี้ทีมผมเอาตัวนี้หรือคันนี้เลย
ครับ
มาทำการแข่งขันรุ่น open เพื่อจะล่าแชมป์ในทุกๆงาน
ฮะ ครับ
ครับผม
ก็รอติดตามผลงานของคันนี้กับทีมแข่งของแป๊บฝากทีมแข่งช่องทางติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับผม ครับผมก็ผมรัฐวิจิตรวงศาครับ หรือว่า e แป๊บนะครับใช้ปีนี้ใช้ชื่อทีมว่า e แป๊บ Race Team นะครับ ก็ main sponsor คือ Repsol ครับ แล้วก็สปอนเซอร์อีกมากมายครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ก็จะมีนักแข่ง สอง คนครับ ในส่วนของรุ่น สี่ห้าศูนย์ บี ก็จะเป็นคุณทนายเป๊ะครับครับผมเป็นทนายนะครับ
อ่า
อ่า
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็อยู่ในคลาส A ครับ ก็คือเอ่ออภิเดชบุญศรีนูด้านั่นเองใช่ครับ
อืมนูด้าอ่าครับผม
ครับผมส่วนผมก็เป็นผู้จัดการทีมครับ หรือว่าเป็นขี้ข้าเขานั่นเองครับ
ครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามาขอความรู้กันอีกครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ขอรับ ครับขอบคุณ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 ครับ